ไม่ใช่ทุกคนพรีเมียร์ลีกเปิดรายชื่อนักเตะลิเวอร์พูลที่จะได้เหรียญแชมป์ลีกซีซั่นนี้ลิเวอร์พูลต้องการอีกเพียงแค่แต้มเดียวก็จะการันตีการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2024 ถึง 25 อย่างเป็นทางการและจะทำให้พวกเขากลายเป็นแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 20 ในประวัติศาสตร์สโมสรโดยสถานการณ์ปัจจุบันหงส์แดงนำเป็นจ่าฝูงด้วยการมี 79 คะแนนขณะที่อันดับ 2 อาร์เซนอลมี 67 คะแนนจากการลงแข่งมากกว่าอยู่ 1 นัดและมีช่องว่างคะแนนห่างกัน 12 แต้มล่าสุดพรีเมียร์ลีกฝ่ายจัดการแข่งขันได้ออกมาชี้แจงเงื่อนไขว่านอกจากถ้วยพรีเมียร์ลีกที่ทางทีมแชมป์จะได้รับแล้วพวกเขาจะยังได้รับเหรียญรางวัลอีกจำนวน 40 เหรียญที่จะมอบให้กับผู้จัดการทีมผู้เล่นและเจ้าหน้าที่สโมสรตามความอย่างไรก็ตามจากกฎ 43 ในส่วนของนักเตะจะต้องลงสนามในเกมลีกอย่างน้อยจำนวน 5 นัดในฤดูกาลที่แข่งขันถึงจะมีสิทธิ์รับเหรียญรางวัลไปครองและถูกจารึกชื่อในเกียรติประวัติว่าคว้าแชมป์กับทีมล่าสุดพรีเมียร์ลีกฝ่ายจัดการแข่งขันได้ออกมาชี้แจงเงื่อนไขว่านอกจากถ้วยพรีเมียร์ลีกที่ทางทีมแชมป์จะได้รับแล้วพวกเขาจะยังได้รับเหรียญรางวัลอีกจำนวน 40 เหรียญที่จะมอบให้กับผู้จัดการทีมผู้เล่นและเจ้าหน้าที่สโมสรตามความอย่างไรก็ตามจากกฎ 43 ในส่วนของนักเตะจะต้องลงสนามในเกมลีกอย่างน้อยจำนวน 5 นัดในฤดูกาลที่แข่งขันถึงจะมีสิทธิ์รับเหรียญรางวัลไปครองและถูกจารึกชื่อในเกียรติประวัติว่าคว้าแชมป์กับทีมจำนวนนัดที่นักเตะลิเวอร์พูลลงสนามในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้โมฮัมเหม็ดซาลาห์ลงเล่น 33 นัดไรอันกราเฟนแบร์กลงเล่น 33 นัดเฟอร์กิลฟานไดลงเล่น 33 นัดอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ลงเล่น 32 นัดลุยดิอาสลงเล่น 32 นัดโดมินิกโซบอสไลลงเล่น 31 นัดแอนดรูโรเบิร์ตสันลงเล่น 30 นัดโคดี้กักโปลงเล่น 30 นัดเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลลงเล่น 29 นัดเคอร์ติสโจนลงเล่น 28 นัดอิบราฮิมาโกนาเต้ลงเล่น 27 นัดดาวินนูเยสลงเล่น 25 นัดอลิสซอนเบเกอร์ลงเล่น 23 นัดดิโอโกโชตาลงเล่น 22 นัดวาตารุเอนโดลงเล่น 16 นัดคอสตาสซิมิกาลงเล่น 16 นัดคอนเนอร์แบรดลีย์ลงเล่น 16 นัดฮาวิเอลเลียตลงเล่น 13 นัดจาเรลคอนซาลงเล่น 11 นัดควีวินเคเลเฮอร์ลงเล่น 10 นัดโจโกเมสลงเล่น 9 นัดเฟเดริโกเคียซาลงเล่น 4 นัดวิเตสลาฟยารอสลงเล่น 1 นัดเจเดนแดนลงเล่น 1 นัดสำหรับโปรแกรมการแข่งขันในฤดูกาลนี้เหลืออีก 5 นัดเท่ากับว่าในบรรดาผู้เล่นที่ยังลงสนามไม่ครบตามจำนวนของพรีเมียร์ลีกสามารถที่จะทำสถิติเพิ่มได้เพื่อมีสิทธิ์รับเหรียญรางวัล